非常有意思。
เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันในค่ำคืนนี้เนี่ย เป็นเรื่องราวของคุณโอ เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง
个封闭的小房间啊。
แถวๆย่านลาดพร้าวนะครับ ผ่านมาได้ประมาณสักเก้าปีละ
这怎么感觉像是被囚禁起来的一样？
เพื่อนๆคนไหนที่อยู่แถวลาดพร้าวเนี่ยลองตั้งใจฟังเรื่องนี้ให้ดีๆนะครับ
这还是一九九七年，
ไม่แน่ว่าอพาร์ตเมนต์แห่งเนี้ย เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นมาบ้างแล้วก็ได้
上个世纪末，
คือเรื่องนี้เนี่ยผมจะบอกว่ามันน่ากลัวแล้วก็
而且树子之间好像有鸟
น่าสนใจเอามากๆเลยนะ
在飞翔的影子啊。
ตอนที่ผมได้อ่านเรื่องนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันหลอนแล้วมันก็น่ากลัวมากๆเลยแหละ ผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยลองตั้งใจฟังเรื่องนี้ให้ดีๆ และผมก็แนะนำว่า
这是什么鸟？
อยากให้ฟังให้จบ
也许是鸽子。
เพราะว่าบทสรุปคำเฉลยทุกอย่างเนี่ยมันจะอยู่ตอนท้ายทั้งหมดเลย
哦，
แต่ก่อนที่จะไปรับฟังกันนะครับ
这一这张相片上没有那个鬼。
ถ้าอยากจะเพิ่มบรรยากาศให้มันดูน่ากลัวมากยิ่งขึ้นเนี่ย ผมก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนลอง
但在不久前还看到这个
ปิดไฟ หลับตาแล้วก็
同样的一张相片，上面
สร้างบรรยากาศจินตนาการภาพตามเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ
背后有那个鬼啊。
ถ้าย้อนกลับไปเมื่อเก้าปีที่แล้วเนี่ย
这很多那个符号在那卫生间看到过的。
ตอนนั้นคุณโอเขาเรียนอยู่ที่มหาลัยแห่งหนึ่ง แถวๆย่านรามคำแหงนั่นแหละ ซึ่งไอ้ย่านรามคำแหงกับลาดพร้าวเนี่ยมันก็ใกล้กันเนาะ ในตอนนั้นน่ะคุณโอเขามีความคิดที่ว่า เขาอยากจะเรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วย
哎，这就好像那有一个那个
เขาก็เลยตัดสินใจไปสมัครเป็น
四面被封闭起来的墙啊，地上有脚印的那个地方。
รปภ.ที่บริษัทแห่งหนึ่ง
哎，这是不是对应起来了？
ซึ่งบริษัทรปภ.แห่งเนี้ย
只是那个地方没有这个床，没有这个门，
มันเป็นบริษัทแม่ คือถ้าเราเข้าไปสมัครเนี่ยเราก็ยังไม่รู้หรอกว่า
没有这个柜子，没有这些东西。
เราจะได้ไปทำงานที่ไหน จนกว่าทางบริษัทเนี่ยเขาจะส่งตัวเราไปตามสถานที่ต่างๆปรากฏว่าในตอนนั้นเนี่ย
我就是那样非常焦急的在这个小小的地方来回踱步，
ตัวคุณโอเขาถูกส่งไปให้ไปเฝ้าที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งแถวๆย่านลาดพร้าว
在想什么事情。对应起来了，
และในวันนั้นเนี่ยตัวคุณโอเขาก็ได้รับมอบหมายให้ไปเฝ้าที่อพาร์ตเมนต์แห่งเนี้ย
钥匙，
ในช่วงกะดึก และก่อนที่จะทำงานวันแรกก็ได้มีพวกรุ่นพี่รปภ.ที่ทำงานกะเช้าเนี่ย
这又是另外的一家三口。
เข้ามาสอนงานว่า
这个抽屉啊，
จะต้องทำอะไรบ้าง ไปตรวจจุดไหนจุดไหนบ้าง เพราะว่าตัวคุณโออ่ะเขาจะต้องเฝ้าอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งเนี้ยแค่คนเดียว
精神病史，
พอคุณโอเขาเรียนรู้งานเสร็จ
药。
เขาก็นั่งเฝ้านั่งทำงานของเขาไปเรื่อยเปื่อย
总之就是说，这个
ตอนนั้นเนี่ยเขานั่งอยู่ที่ล็อบบี้ชั้นด้านล่างสุดเลย
整个事件就是和一个邪教组织是有关系的。
ด้วยความที่ว่ามันนั่งเฝ้าเบื่อเบื่อไม่มีอะไรทำอะนะ เขาก็เลยหยิบหนังสือบอลขึ้นมาอ่าน ในยุคสมัยนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นหนังสือ เนาะยุครุ่งเรืองเมื่อเก้าปีที่แล้ว
Oh no！
ตอนนั้นคุณโอเขาก็นั่งอ่านหนังสือของเขาไปเรื่อยเปื่อย ในช่วงหัวค่ำเนี่ย ทุกอย่างมันก็ปกติเลยนะ ยังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น คราวนี้พอนั่งเฝ้าไปได้สักระยะหนึ่งเนี่ย ตอนนั้นมันเป็นช่วงเวลาประมาณสักเที่ยงคืนกว่าๆเกือบจะตีหนึ่งแล้วล่ะ ปรากฏว่ามันก็ได้มีสายโทรศัพท์สายหนึ่งโทรเข้ามาที่ล็อบบี้
一个非非常
พอดูที่หน้าจอเนี่ย
非常讲诚信的鬼啊！
มันก็เป็นเบอร์ลูกบ้านโทรเข้ามา
说 forever 就forever 啊，
เบอร์นั้นเนี่ยมันเป็นเบอร์ห้อง สี่ศูนย์สามโทรเข้ามา
永永远不分离。呵呵，
ตอนนั้นคุณโอเขาก็รับสายโทรศัพท์ตามปกติ
总之还是体验蛮不错的一个
ปรากฏว่าปลายสายเนี่ย
俄式恐怖游戏啊。
เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
好的啊，本期视频到这里就结束了，我们下期视频再见，
เธอโทรมาบอกว่า รปภ. ช่วยขึ้นมาดูชั้นสี่หน่อยได้ไหม
拜拜。
เพราะว่าห้องข้างๆห้อง สี่ศูนย์สี่ เนี่ยทะเลาะกันส่งเสียงดังรบกวนมากเลย พอคุณโอเขาได้ยินแบบนั้นแล้วเนี่ย เขาก็เลยบอกกับลูกบ้านคนนี้ไปว่า อ๋อได้ครับ งั้นเดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูให้นะครับ แต่ก่อนที่จะขึ้นไปดูเนี่ย ทางล็อบบี้มันก็จะมีสมุดบันทึกข้อมูลของลูกบ้านเอาไว้อยู่ว่า ใครอยู่ห้องไหนห้องไหนบ้าง พอคุณโอเขาเปิดไปดูที่ห้อง สี่ศูนย์สี่ เนี่ย ปรากฏว่า เอ้า ไอ้ห้อง สี่ศูนย์สี่ อ่ะ มันถูกขีดฆ่าไว้นี่ นั่นก็หมายความว่าห้องเนี้ยมันไม่มีคนอยู่ ตอนนั้นคุณโอเขาก็เลยบอกกับลูกบ้านห้อง สี่ศูนย์สี่ ที่โทรมาเนี่ยบอกว่า
恐怖游戏轻松解说。Hello，大家好，我是豆丁，
เออขอโทษนะครับ พอดีในสมุดบันทึกเนี่ย
今天给大家带来的是这款叫做《可耻的遗产》的恐怖游戏的电影式无死亡速通攻略解说。这款游戏啊，它也是比较类似于逃生，整体的追逐战是相当的刺激啊。
มันเขียนเอาไว้ว่าห้องสี่ศูนย์สี่มันไม่มีคนอยู่นะครับ พอคุณโอเขาพูดออกไปแบบนั้นเนี่ย ลูกบ้านคนนี้ก็พูดสวนกลับมาทันทีเลยว่า มันจะไม่มีคนอยู่ได้ยังไง ก็เนี่ยเสียงทะเลาะยังดังโวยวายกันอยู่เลยเนี่ย
好的，废话不多说，让我们开始游戏。
ยังไงก็ตามมารปภ.ขึ้นมาดูให้หน่อยก็แล้วกัน จากนั้นลูกบ้านคนนี้ก็วางสายไป
这游戏加载还是
คราวนี้ก็ถึงเวลาที่คุณโอเขาจะต้องขึ้นไปดูที่ชั้นสี่แล้ว
稍微有些慢。
ตอนนั้นเนี่ยเขาก็เดินขึ้นไป คือไอ้ห้อง สี่ศูนย์สี่ เนี่ย ตำแหน่งมันจะตรงกับบันไดทางขึ้นพอดีเลยนะ ก็คือถ้าเราเดินขึ้นบันไดไปเนี่ย ห้องมันก็จะอยู่ตรงหน้าเราเลย ตรงบันไดเป๊ะเลย ตอนนั้นสิ่งที่คุณโอเขารู้สึกได้ก็คือ เขาก็ได้ยินเสียงว่ามันมีคนทะเลาะกันอยู่จริงๆนะ นั่นก็รู้ได้ทันทีเลยว่า ห้องเนี้ยยังไงก็จะต้องมีคนอยู่แน่นอน คือในตอนนั้นเนี่ยยังไม่เห็นนะว่ามันมีใครอยู่ในห้องหรือเปล่า เพราะว่าประตูเนี่ยมันถูกปิดเอาไว้อยู่ แต่ที่แน่ๆก็คือมันจะต้องมีคนอยู่ในห้องแน่นอน เพราะว่าตรงบริเวณใต้ประตูที่มันเป็นช่องว่างอยู่เนี่ย มันมีแสงไฟลอดออกมา พอคุณโอเขาเห็นว่ามันมีคนทะเลาะกันอยู่เสียงดังในห้องเนี่ย เขาก็เลยเดินไปเคาะประตู เพื่อที่จะเตือนลูกบ้านที่อยู่ในห้องว่าให้เสียงเบาๆหน่อย แต่ปรากฏว่าพอเขาเคาะประตูไปแล้วเนี่ย มันก็ไม่มีใครเปิดประตูออกมาเลยนะ และจากเสียงทะเลาะที่มันดังโวยวายกันอยู่เนี่ย อยู่ๆเสียงมันก็เงียบหายไปเลย พอคุณโอเขาเห็นว่ามันไม่มีใครเปิดประตูออกมาเนี่ย เขาก็เลยพูดออกไปลอยๆว่า ขอโทษนะครับพี่ พอดีผมเป็นรปภ.ที่ตึกนี้นะครับ ผมรบกวนพี่เนี่ยช่วยเสียงเบาหน่อยนะครับ หรือว่าถ้ามีปัญหาอะไรไม่เข้าใจกันเนี่ย เอาไว้คุยกันพรุ่งนี้เช้าจะดีกว่า เพราะว่าเนี่ยมันก็ดึกแล้ว ลูกบ้านห้องอื่นเขาโทรไปแจ้งนะครับ พอคุณโอเขาพูดออกไปแบบนั้นเนี่ย มันก็ไม่มีเสียงใครขานรับกลับมาเลยนะ
我们朝那个树那边走啊。一开始并不能跑，
แต่เสียงทุกอย่างที่มันทะเลาะกันอยู่เสียงดังโวยวายตอนแรกอะ
所以行动速度比较慢。
มันก็เงียบหายไป
那边着火了，是从那儿逃出来的吗？
ตอนนั้นคุณโอเขาก็เลยคิดว่า เออ เขาคงจะรู้ตัวแล้วล่ะ
开始下雨了啊！
จากนั้นเขาก็เดินลงมากลับมานั่งที่ล็อบบี้เหมือนเดิม คือในตอนนั้นเนี่ยเขาคิดแล้วล่ะว่า เออ มันน่าจะจบละ มันไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะ
嗯，这边有路灯，
ตอนนั้นคุณโอเขาก็นั่งอ่านหนังสือไปเรื่อยเปื่อยเพลินๆของเขา
有灯啊！
จนเวลาเนี่ย
往这边这个缺口下去。
ผ่านไปประมาณสักสองสาม ชั่วโมง ปรากฏว่ามันก็มีเสียงโทรศัพท์เนี่ยดังเข้ามาอีกแล้ว ตอนนั้นคุณโอเขาก็เลยรับสาย และเบอร์ที่โทรมาเนี่ยมันก็เป็นเบอร์ลูกบ้านห้องเดิมเลย คือห้อง สี่ศูนย์สาม นั่นแหละ แต่คราวเนี้ยสิ่งที่ลูกบ้านเขาพูดออกมาเนี่ย
游戏翻越还有
ทั้งคำพูดทั้งน้ำเสียงอ่ะ
从高处往低处落的动作
มันดูเหมือนกับว่าเป็นคนตกใจอะไรบางอย่าง
还是不太习惯啊，
สิ่งที่ลูกบ้านคนนี้เขาพูดมาก็คือ
视角太晃，有点难受。
รปภ.คุณรีบขึ้นมาดูห้องสี่ศูนย์สี่ด่วนเลยนะ
好多灯啊，这个地方。
เพราะว่าตอนเนี้ยเขากำลังจะฆ่ากันแล้วเนี่ย พอคุณโอเขาได้ยินแบบนั้นเนี่ย เขาก็ตกใจเนาะ เขาก็เลยบอกไปว่า อ๋อ ได้ครับพี่ เดี๋ยวผมรีบขึ้นไปดูให้ครับ ตอนนั้นคุณโอเขาก็เลยรีบวิ่งขึ้นไปที่ชั้นสี่ ปรากฏว่าสิ่งที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ย คือประตูห้อง สี่ศูนย์สี่ อ่ะ จากตอนแรกที่ขึ้นมาครั้งแรกเนี่ย มันปิดเอาไว้ใช่ไหม แต่ว่าครั้งเนี้ย ประตูมันถูกเปิดออก และคุณโอเขาก็เห็นว่าในห้องเนี่ยมันมีคนอยู่ในนั้นสองคน คนหนึ่งเป็นผู้ชาย แล้วก็อีกคนหนึ่งเนี่ยเป็นผู้หญิง ผู้หญิงเนี่ยเธอสวมใส่ชุดนอนสีขาว ส่วนผู้ชายเนี่ยใส่บ็อกเซอร์ แล้วก็ใส่เสื้อยืด สิ่งที่มันทำให้คุณโอเขารู้สึกตกใจที่สุดในตอนนั้นก็คือ คนที่เป็นผู้หญิงเนี่ย เขาทำท่าเหมือนกับว่าจะพยายามออกมาจากห้องให้ได้นะ แต่ว่าคนที่เป็นผู้ชายเนี่ย ยืนบังเอาไว้ ก็คือยืนขวางประตูเอาไว้อะ เหมือนกับว่าจะไม่ให้ผู้หญิงคนนี้ออกมาจากห้อง ในตอนนั้นเนี่ยสายตาผู้หญิงอ่ะ เธอหันมามองสบตากับคุณโอ สายตาของเธอในตอนนั้นน่ะมันดูน่าสงสารมากๆเลยนะ สายตาเธอมันเหมือนกับว่า เธอกำลังขอความช่วยเหลือ ประมาณว่าให้ช่วยเธอออกไปหน่อยอะไรประมาณนั้น แต่สิ่งที่มันทำให้คุณโอเขาตกใจแล้วก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปช่วยผู้หญิงคนนี้ก็เพราะว่า ในมือของผู้ชายเนี่ย เขาถือปืนเอาไว้ พอคุณโอเขาเห็นว่าในมือผู้ชายมีปืนเนี่ยนะ เขาก็หยุดชะงักไป ไม่กล้าที่จะเดินต่อ ไม่กล้าที่จะทำอะไรต่อละ ตอนนั้นน่ะตัวคุณโอเขายืนอยู่ตรงบริเวณชานบันได จากนั้นพอเขาเห็นปืนเนี่ย เขาก็ค่อยๆก้าวถอยหลังลงบันไดมาอย่างช้าๆ เพราะเขาก็เป็นห่วงชีวิตตัวเองนะ แต่พอคุณโอเขาก้าวถอยหลังลงมาได้แค่สองก้าวเนี่ย อยู่ๆผู้ชายคนนั้นน่ะ
我们还是朝左边走啊。
ก็ยกปืนขึ้นมา แล้วก็ลั่นไกใส่ผู้หญิงคนนั้นทันทีเลยสองนัด เสียงเนี่ยดังสนั่นมากๆเลยนะ
说不定那对你是非常重要的人呢。
ภาพที่คุณโอเขาเห็นตอนนั้นก็คือ ผู้หญิงเนี่ยนะ ล้มฟุบกองลงไปกับพื้นต่อหน้าต่อตาเขาเลย เลือดนี่ไหลนองเต็มพื้นไปหมดเลยนะ และสายตาของผู้หญิงคนนั้นน่ะตอนที่ล้มลงไปกองกับพื้นเนี่ย
也让我感到毛骨悚然。
เธอจ้องมองมาทางคุณโอ จ้องแบบจ้องเขม็งเลยนะ เหมือนคนที่ตายตาไม่หลับแล้วจ้องมองมาทางเราอะทุกคนน่าจะนึกภาพกันออกเนาะ พอคุณโอเขาเห็นภาพแบบนั้นตรงหน้าแล้วเนี่ย เขาก็ตกใจกลัวขึ้นมา
但是那个躲的地方是没用的啊，那个厕所。
ตัวนี่สั่นขานี่สั่นไปหมดเลย มันก้าวขาไม่ออกเลยอะ ได้แต่ยืนมองจ้องตากับผู้หญิงคนนั้นน่ะอยู่ตรงบันไดแค่นั้นเลย แต่ว่าใจเนี่ยอยากจะวิ่งหนีออกไปจากจุดนั้นนะ แต่ว่ามันทำไม่ได้เพราะว่าขามันแข็ง
手推车还挺沉呢，这么多木头，
ทีนี้พอผู้ชายคนนั้นเขายิงผู้หญิงเสร็จแล้วอะ
至少有几百斤啊。
จากนั้นเขาก็หันหลังกลับมาทางคุณโอ และเขาก็ชี้ปืนขึ้นมาทางคุณโอ พอคุณโอเขาเห็นหน้าตาผู้ชายคนนั้นแล้วเนี่ย คือต้องบอกว่ารูปร่างลักษณะของผู้ชายคนเนี้ย คือเขาจะดูโหดๆนิดนึงนะ คือเหมือนคนใต้อะที่จะไว้หนวดไว้เคราแล้วก็ผิวเข้มๆ
就在那个小屋子里面，
พอผู้ชายคนนี้เขาชี้ปืนมาทางคุณโอเนี่ย
真的发生了惨剧。
จากนั้นเขาก็ด่าหยาบๆคายๆเป็นภาษาใต้นะแต่ว่าผมขอไม่บอกก็แล้วกันนะครับว่าเขาด่าว่าอะไรบ้าง
<laughs> 被钉在这儿的人，死掉的家伙，
เพราะว่าคำพูดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรเนาะ
乌鸦的叫声，
แต่อารมณ์เนี่ยก็เหมือนประมาณว่า
不祥的象征。
มึงจะมายุ่งกับกูทำไม มึงจะมายุ่งเรื่องของกูทำไม มึงอยากตายนักใช่ไหม
我们继续前进。
จากนั้นเนี่ย เขาก็ลั่นไกลใส่คุณโอทันทีเลย ตอนนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณโอเขารู้สึกก็คือ เขารู้สึกว่ากระสุนน่ะมันทะลุเข้ามาที่หน้าอกเขาเลยนะ
终于可以跑了啊！
มันรู้สึกเจ็บมากๆ แล้วก็ตัวเนี่ยชาไปหมดเลย ตอนนั้นอย่างที่ผมบอกไปนะว่าตัวคุณโอเขายืนอยู่ตรงบริเวณบันได พอเขาโดนยิงปุ๊บ ตัวเขาก็ร่วงตกบันไดลงมา จากนั้นเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้สึกตัวอีกแล้ว เหมือนกับว่าภาพเนี่ยมันตัดไปเลย ทีนี้ก็ไม่รู้ว่ามันนานเท่าไหร่ อยู่ๆคุณโอเนี่ยเขาก็รู้สึกตัวตื่นขึ้นมา
后面像这样的追逐战会非常的多。
เพราะว่าเหมือนมันมีคนเนี่ยมาสะกิดเรียกเขา คนที่มาปลุกเนี่ยเป็นผู้ชายคนหนึ่ง
就是有点逃生那个味道了啊。
เขามาเรียกว่า รปภ รปภ เมาหรือเปล่าเนี่ย ทำไมมานอนอะไรอยู่ตรงนี้ พอคุณโอเขารู้สึกตัวตื่นขึ้นมา เขาก็ตกใจแล้วก็บอกกับผู้ชายที่มาเรียกเขาเนี่ยว่า
这边上来啊！
พี่ พี่ครับ พี่ช่วยผมหน่อย ผมโดนยิงมา จากนั้นเขาก็คลำตามเนื้อตามตัวเขานะ แต่ปรากฏว่ามันก็ไม่ได้มีร่องรอยการถูกยิง ไม่ได้มีคราบเลือด ไม่ได้เจ็บอะไรทั้งนั้น สิ่งที่มันรู้สึกเจ็บมากที่สุดในตอนนั้นก็คือศีรษะเขา เพราะว่าเหมือนตอนที่เขาตกลงมาจากบันได
还好那个家伙不会<laughs> 力量大到穿墙。
รู้สึกเหมือนกับว่าหัวมันจะไปกระแทกกับพื้น มันก็เลยทำให้คุณโอเขาสลบไป ตอนนั้นผู้ชายคนที่มาเรียกเนี่ย เขาก็บอกว่า โดนยิงอะไร ใครยิง ไม่มีหรอก รปภ.นั่นแหละ เมาหรือเปล่า ตอนนั้นน่ะคุณโอเขาก็งงเนาะแล้วก็มีคำถามเต็มไปหมดเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขา เพราะว่าเขาจำได้ว่าล่าสุดเนี่ยเขาเพิ่งโดนยิงเข้าที่หน้าอกแล้วก็ร่วงลงมา แต่ว่าทำไมตอนนี้มันไม่มีบาดแผลอะไรทั้งนั้นเลย แต่เอาจริงๆแล้วน่ะตอนนั้นเขาก็รู้สึกว่าเขาดีใจนะที่ว่าตัวเองเนี่ยยังรอดมาได้
居然没摔死，
ก็คือเขายังไม่ตายนั่นแหละ
侥幸活了下来啊！
แต่ว่าตอนนี้เขารู้สึกปวดหัวมากๆเขาปวดหัวมากกว่า
这运气可真大，
เพราะว่าเขาเนี่ยเอามือกุมหัวอยู่ตลอดเวลาเลย
真好啊！
ทีนี้พี่ผู้ชายคนนี้เขาก็บอกว่า อ่ะมา งั้นน้องอ่ะขึ้นมาทำแผลที่ห้องพี่ก่อนก็แล้วกัน ตอนนั้นคุณโอเขาก็เลยเดินขึ้นไปบนห้องพร้อมกับพี่ผู้ชายคนนี้นี่แหละ
我也很想知道这儿到底发生了什么。
ซึ่งตอนนั้นนะเขาก็ยังไม่รู้นะว่าพี่คนนี้เขาพักอยู่ห้องไหน แต่พอเดินตามขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย ปรากฏว่าพี่คนนี้เขาอยู่ชั้นสี่ ห้องสี่ศูนย์สาม ตอนที่พี่คนนี้เขากำลังไขประตูห้องเข้าไปเนี่ย เขาก็พูดขึ้นมาว่า น้อง ไอ้ที่น้องบอกเล่าให้พี่ฟังเนี่ยว่าไอ้สี่ศูนย์สี่มันมีคนอยู่ที่มันยิงน้องเนี่ย
会坐在一个火堆前。
มันไม่มีคนนะ เพราะว่าพี่อยู่ห้องสี่ศูนย์สามมาก็นาน พี่ยังไม่เคยเห็นใครมาอยู่ห้องสี่ศูนย์สี่เลย
远处依然能听到
แต่ว่าตอนนั้นนะตัวคุณโอเขาก็ยังไม่ได้ตอบอะไรกลับไปนะ
有人的嘶吼声啊，喊叫声。
เพราะว่าตัวเขาก็ยังงงๆอยู่แล้วก็ยังมึนหัวอยู่ พอพี่เขาไขประตูเข้ามาในห้องสี่ศูนย์สามได้ปุ๊บ คุณโอเขาก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่า อ้าวเฮ้ย ก็ก่อนหน้านี้ผู้หญิงที่อยู่ห้องสี่ศูนย์สามอ่ะ เป็นคนโทรลงไปบอกเองไม่ใช่เหรอว่าห้องสี่ศูนย์สี่เนี่ยมีคนทะเลาะกัน พอคิดได้แบบนั้นแล้วปุ๊บ คุณโอเขาก็เลยถามกับพี่ผู้ชายคนนี้ไปว่า
说的是
อ้าวพี่
主角吗？
แล้วแฟนพี่ไปไหนแล้วล่ะครับ
那些村民，
ไม่ได้อยู่ห้องด้วยกันเหรอ
应该是的吧。
พี่ผู้ชายคนนั้นเขาก็เลยตอบกลับมาว่า แฟนอะไรน้อง พี่อยู่ห้องนี้คนเดียว พอคุณโอเขาได้ยินแบบนั้นเนี่ย เขาก็งงนะว่า เฮ้ย มันคืออะไรกันแน่วะ แต่ว่าตอนนั้นน่ะพยายามที่จะไม่อยากคิดอะไรแล้ว เพราะว่ามันปวดหัว พอพี่เขาหยิบยาพารามาให้หยิบน้ำมาให้กินยาเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บ
好的，开始蹲着，慢慢的走，走到前面那个树那儿，
จากนั้นคุณโอเขาก็เลยเล่าเหตุการณ์ทุกอย่างให้พี่คนเนี้ยฟังทั้งหมดเลย
我们再站起来跑。主要是卡一个时间点啊。
ตั้งแต่ว่ามีผู้หญิงห้องนี้นี่แหละ ห้องสี่ศูนย์สามเนี่ย โทรไปบอกว่าให้ขึ้นมาดูหน่อย เพราะว่าห้องสี่ศูนย์สี่เนี่ยเขาทะเลาะกันเสียงดังมากเลย
好，可以站起来跑了。
คุณโอเขาก็เล่าเหตุการณ์ทุกอย่างอย่างละเอียดเลยนะ ว่ามันเป็นไปเป็นมาอย่างไงบ้าง แล้วเหตุผลอะไรทำไมเขาถึงนอนสลบอยู่ที่
主要是卡个时间点，前面的村民啊，
ชานบันไดชั้นสาม ทีนี้พอพี่คนนี้เขาได้ยินเรื่องราวที่คุณโอเขาเล่าให้ฟังแล้ว
正好背过身来。趁他背过身来的时候，我们正好跑过来啊，
เขาก็บอกว่า เอานะน้อง
他抓不到我们。
ไม่มีอะไรหรอกไม่ต้องไปคิดมาก น้องอาจจะนอนน้อยแล้วก็คิดมากไปเองก็ได้
好的，这边跳下来
อาจจะเห็นภาพหลอนก็ได้
，OK 啊，这样就可以顺利的跑过来了啊。
ตอนนี้มันก็ไม่มีอะไรแล้วนี่ น้องไม่ต้องไปกลัวหรอก พอคุณโอเขาได้พูดคุยเล่าถึงเหตุการณ์ทุกอย่างว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วเนี่ย จากนั้นเขาก็ไม่กล้าที่จะลงไปข้างล่างคนเดียวละ เพราะว่าถ้าเดินลงไปเนี่ย มันก็จะต้องผ่านห้องสี่ศูนย์สี่นะ
又是一个疯狂的女村民。
เขาก็เลยบอกกับพี่คนนี้ว่า พี่ ถ้าพี่ไม่ว่าอะไรเนี่ย ผมรบกวนพี่ลงไปส่งผมที่ล็อบบี้หน่อยได้ไหมครับ เพราะว่าผมกลัวมากๆเลย ตอนนั้นพี่คนนี้เขาก็ใจดีนะเขาก็เดินมาส่งข้างล่าง พอเดินมาส่งจนถึงล็อบบี้แล้วเนี่ย พี่คนนี้เขาก็พูดขึ้นมาว่า น้อง น้องไม่ต้องไปคิดมากนะมันไม่มีอะไรหรอก แต่ว่าถ้าน้องไม่สบายใจอ่ะ วันไหนว่างๆน้องก็ไปทำบุญให้เขาก็แล้วกัน
<laughs> 主角面是真大啊！
ถ้าทำบุญให้เขาเสร็จแล้วอ่ะก็อย่าลืมทำบุญให้พี่ด้วยล่ะ
要是下面稍微有些尖刺什么的，
จากนั้นพี่เขาก็อมยิ้มที่มุมปากเบาๆตอนนั้นคุณโอเขาก็รีบพูดสวนกลับไปทันทีเลยนะว่า
早就死掉了。
โหพี่พี่อย่าพูดอย่างนี้ดิผมยิ่งกลัวๆอยู่ ในใจตอนนั้นนะคุณโอเขาก็คิดว่า อะไรวะเราเจอมาขนาดนี้เล่าให้ฟังขนาดนี้
这个场景倒让我想到了《
พี่แกยังมีอารมณ์มาอำเล่นกันอีกเหรอเนี่ย
生化危机七》啊。
หลังจากที่พี่แกบอกว่า
一开始在那个老房子里面，伊森刚进屋子没多久。
ถ้าน้องทำบุญให้เขาเสร็จแล้วน้องก็อย่าลืมทำบุญให้พี่ก็แล้วกัน จากนั้นเขาก็ยิ้มแล้วก็เดินขึ้นบันไดหายไปเลย
我们继续往上走啊。
ในตอนนั้นนะตัวคุณโอเขาก็ไม่กล้าที่จะนั่งอยู่ที่ล็อบบี้คนเดียวแล้วนะ เขาก็เลยเดินออกไปข้างนอกตรงบริเวณหน้าถนน
这是左边爬上去。
เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันก็จะมีแสงไฟแล้วก็พอมีคนอยู่บ้างมันก็จะมีรถวิ่งผ่านอยู่ตลอด คุณโอเขาก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวอยู่ตรงนี้นี่แหละมันจะได้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลไม่ต้องคิดมาก คราวนี้พออยู่มาจนถึงช่วงเวลาประมาณสักตีห้ากว่าๆเนี่ย คุณโอเขาก็เดินกลับมาแถวๆหน้าอพาร์ตเมนต์แต่ว่าเขาก็ยังไม่กล้าที่จะเข้ามานั่งที่ล็อบบี้คนเดียวนะเพราะว่าเขาก็กลัว เขาก็ยืนรออยู่แถวๆหน้าอพาร์ตเมนต์นั่นแหละ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงหกโมงเช้าเนี่ยมันก็จะมีรปภ.กะเช้ามาเปลี่ยนเวรพอดี คราวนี้พอมันถึงช่วงหกโมงเช้าปุ๊บ คุณโอเขาก็เจอรุ่นพี่รปภ.
先到右边最前面的这个牢房里面啊，这是最开始打开的一个
กะเช้า แต่ตอนนั้นนะเขาก็ยังไม่ได้เล่าอะไรให้พวกพี่ๆเขาฟังนะว่าเมื่อคืนนี้เขาเจออะไรมาบ้าง
牢房啊，一个装饰。
แต่คำถามแรกที่คุณโอเขาถามกับพวกพี่ๆรปภ.เนี่ยก็คือว่า
中间这儿拿这个法杖。
พี่ ผมถามอะไรหน่อยสิ ทำไมรปภ.กะดึกที่นี่คนก่อนๆเนี่ยเขาถึงย้ายออกกันไปล่ะครับ ทีนี้พี่รปภ.เขาก็เลยตอบกลับมาว่า นั่นน่ะสิพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันตั้งแต่ทำงานที่นี่มาเนี่ยพี่ก็เห็นว่ารปภ.กะดึกเนี่ย พากันออกแบบกระทันหันเยอะมากเลยตั้ง
OK，组装好了啊，
ห้าหก คนแล้วเนี่ย
现在可以启动中间的这个装置了。
พอพี่รปภ.คนนี้เขาบอกมาแบบนั้นเนี่ย คุณโอเขาก็เลยเล่าเหตุการณ์ทุกอย่างที่เจอมาเมื่อคืนเนี่ยให้แกฟัง
先让它往右转啊，
อารมณ์เหมือนประมาณว่าเออเนี่ยพี่ผมเจอแบบนี้แบบนี้มา
这样的话，右边最后面那个牢房的门就打开了啊。
ที่เนี่ยมันมีผีนะ
我们进来，
พี่รปภ.คนนี้เขาก็พูดกลับมาแล้วก็พูดไปหัวเราะไปอารมณ์ประมาณว่า
中间的牢房门打不开啊，但是可以通过这边的洞爬过去。
ผีเผลอที่ไหนไม่มีหรอกอย่าไปคิดมาก แล้วแกก็ดูยิ้มยิ้ม คือดูก็รู้ว่าเหมือนแกเนี่ยน่าจะรู้อะไรบางอย่างแต่ว่าไม่อยากจะบอก แกพูดมาว่า เออไม่ต้องไปคิดมากหรอก
这边有一盒火柴，
แล้วก็คืนนี้มาทำงานด้วยล่ะ ตอนนั้นคุณโอ๋เขาเลยตอบกลับไปว่า
我们再爬回去。
ผมก็ยังไม่แน่ใจนะพี่ว่าคืนนี้ผมจะมาหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยผมก็เจอมาหนักเลย พอหลังจากที่คุณโอ๋เขาออกเวรไปเนี่ยก่อนจะกลับบ้านเขาก็แวะกินข้าวก่อน
再回到中间的装置那儿，
ซึ่งไอ้ร้านข้าวร้านอาหารเนี่ยมันก็อยู่แถวๆละแวกอพาร์ตเมนต์นั่นแหละ
这次我们再让它往左转。
ในตอนที่กำลังสั่งข้าวกับป้าเจ้าของร้านเนี่ย คุณโอเขาก็เลยลองถามเล่นๆกับป้าแกไปว่า ป้า ป้าพอจะรู้หรือเปล่าครับว่าไอ้ตึกเนี้ย
OK，
มันเคยมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างหรือเปล่า
左边最前面的牢房这儿
ซึ่งในตอนที่ถามไปเนี่ยเขาก็ไม่ได้หวังคำตอบหรอกนะ
找到的那个火柴啊，烧掉这边的蜘蛛网，
ก็ลองถามไปดูเผื่อฟุกเผื่อป้าแกจะรู้อะไรประมาณนั้น พอคุณโอเขาถามออกไปแบบนั้นแล้วเนี่ย
又得到一把钥匙啊，可以打开
ป้าแกก็ถามกลับมาว่า
这边的门啊，
ทำไมล่ะ น้องเช่าอยู่ที่นั่นเหรอ
最前面的门。
คุณโอเขาเลยบอกว่า อ๋อ เปล่าครับป้า พอดีผมทำงานเป็นรปภ.ที่ตึกเนี้ยครับ จากนั้นป้าแกก็ถามว่า แล้วเป็นไงล่ะ
这个地方呢，这个是强制触发的啊，跑不掉的。
น้องเจออะไรมาบ้าง คุณโอเขาก็เลยถามย้ำกลับป้าไปว่า ป้า
一个教学啊，
ป้าพูดแบบเนี้ยแสดงว่ามันมีใช่ไหมครับ
有一定概率防御啊，
ป้าแกก็บอกว่า อืม
有些村民的攻击是防御不了的，这个是固定的啊。
มี แต่น้องอ่ะเล่าให้ฟังก่อนก็แล้วกันว่าน้องเนี่ยเจออะไรมาบ้าง
有些村民的攻击
ป้าจะได้บอกถูกว่ามันใช่หรือไม่ใช่
可以用这个手上防御，
จากนั้นคุณโอเขาก็เลยเล่าเหตุการณ์ทุกอย่างที่เขาเจอมาเนี่ยให้กับป้าแกฟังว่า
所以要记清楚。
เนี่ยเมื่อคืนผมเจอผู้ชายกับผู้หญิงทะเลาะกัน
嗯，这个有失败的机会啊。
จากนั้นผมก็เห็นว่าผู้ชายเนี่ยเอาปืนยิงผู้หญิง จากนั้นเขาก็ยิงปืนมาใส่ผม
可以失败一次，
แต่ว่าตัวผมเนี่ยไม่เป็นอะไรเลย
可以有一次没有防御成功啊。
ผมก็เลยคิดว่าสิ่งที่ผมเจอมาเมื่อคืนเนี่ย มันจะต้องเป็นผีแน่เลย จากนั้นป้าแกก็ถามต่อว่า แล้วน้องเจอผู้ชายที่แต่งตัวเหมือนพนักงานออฟฟิศหรือเปล่าล่ะ ตอนนั้นคุณโอ๋เขาก็งงนะว่าใครวะ
OK 啊，
แต่ว่าก็คิดไปคิดมาก็คิดว่า
赶紧溜啊，他会眩晕一会儿。
อ๋อ หรือจะเป็นพี่ผู้ชายที่อยู่ห้อง สี่ศูนย์สาม ที่มาปลุกให้คุณโอ๋ตื่นหรือเปล่า จากนั้นคุณโอ๋เขาก็บอกว่า อ๋อ เจอครับป้า สิ่งที่ป้าแกตอบกลับมาก็คือ
但是那边是追不上来的啊。
เออนั่นแหละ น้องเจอครบเซตเลยนะ พอป้าแกพูดออกมาแบบนั้นแล้วเนี่ย มันก็ยิ่งทำให้คุณโอ๋เขาอยากรู้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่อพาร์ตเมนต์แห่งเนี้ย
安神药，我猜应该是酒吧。
สิ่งที่ป้าแกเล่าให้ฟังก็คือว่า เมื่อประมาณปีที่แล้วเนี่ย มันมีนักศึกษาที่เรียนอยู่แถวๆมอรามนี่แหละ เป็นแฟนกัน
喝了酒就稳定下来了。
จากนั้นคู่เนี้ยก็ได้มาย้ายอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้นี่แหละ ห้อง สี่ศูนย์สี่ ปรากฏว่าห้อง สี่ศูนย์สี่ เนี่ย ชอบทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียงกันเป็นประจำเลย และในวันนั้นเนี่ยมันก็ทะเลาะกันหนักมากๆจนพี่ผู้ชายที่อยู่ห้อง
又是女村民啊，那怎么跟上来的？
สี่ศูนย์สาม เนี่ย รู้สึกเหมือนจะว่าไม่พอใจ แกก็เลยเดินมาเคาะประตูแล้วก็บอกว่า คุณ
道路尽头依然在前方不远处啊。
ถ้าจะทะเลาะกันเนี่ย เบาๆหน่อย เพราะว่าผมเนี่ยต้องทำงาน ผมต้องพักผ่อน พรุ่งนี้ผมต้องมีทำงานด้วย
好，看到了。
แต่ปรากฏว่าเหมือนผู้ชายที่เป็นคนใต้ที่อยู่ห้อง สี่ศูนย์สี่ เนี่ย เขาจะไม่พอใจนะ เขาก็เลยควักปืนออกมา ยิงแฟนตัวเองก่อน ก็คือน้องผู้หญิงที่อยู่ห้อง สี่ศูนย์สี่ นั่นแหละ จากนั้นเขาก็เดินไปเคาะห้องผู้ชายที่อยู่ สี่ศูนย์สาม แล้วเขาก็ใช้ปืนยิงผู้ชาย แล้วก็ยิงแฟนเขาจนเสียชีวิตทั้งคู่เลย พอยิงเสร็จปุ๊บ จากนั้นคนใต้คนเนี้ย ก็เดินกลับมาที่ห้อง มานอนกอดแฟน แล้วก็ลั่นไกปลิดชีวิตตัวเอง ตายคาห้องนั้นนั่นแหละ นั่นก็เท่ากับว่าเหตุการณ์เนี้ย มันมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด สี่ศพด้วยกัน และตัวคุณโอที่มาทำงานเป็นรปภที่เนี่ยวันแรกคืนแรกเนี่ย เขาก็โดนดีครบเซตเลยนะ พอป้าแกเล่าเหตุการณ์ทุกอย่างให้ฟังแบบนี้แล้วเนี่ย คุณโอเขาก็รู้ได้ทันทีเลยว่า ไอ้ที่รปภกะดึกที่มันไม่มีใครอยู่ได้เลยอะ สาเหตุมันก็น่าจะมาจากเหตุการณ์นี้แหละ ที่ต้องเจอมาด้วยกันแน่นอน หลังจากที่คุณโอเขาได้ฟังป้าแกเล่าออกมาแบบนี้แล้วเนี่ย
那父亲对主角的影响很深呐。
เขาก็รีบกลับไปที่อพาร์ตเมนต์อีกรอบหนึ่งนะ ไอ้ที่กลับมาคราวนี้ก็เพราะว่า เขาตั้งใจจะไปเช็คสมุดบันทึกห้องดูว่า
这个气得往上爬，
ไอ้ห้องสี่ศูนย์สามกับ
村民们要烧死主角啊！
สี่ศูนย์สี่ เนี่ย มันมีคนอยู่หรือเปล่า
就刚刚那些话。
แต่พอคุณโอเขาเปิดสมุดดูเนี่ย ปรากฏว่าไอ้ห้อง สี่ศูนย์สาม อ่ะ มันก็ถูกขีดฆ่าด้วยเหมือนกัน นั่นก็หมายความว่า สี่ศูนย์สาม สี่ศูนย์สี่ มันไม่มีคนอยู่ทั้งคู่เลย แต่ในตอนแรกอะไอ้ที่เบอร์ห้อง สี่ศูนย์สาม โทรมาเนี่ย คุณโอเขาไม่ได้เช็คดูนะ เพราะว่าเขาคิดว่ามีคนโทรมาเนี่ย มันก็จะต้องมีคนอยู่แน่นอนแล้วเนาะ พอคุณโอเขาเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วเนี่ย หลังจากนั้นเป็นต้นมา เขาก็ไม่กลับมาทำงานที่นี่อีกเลยนะ เขาก็คือลาออกไปเลย ออกไปโดยที่ไม่ได้ลาออกอะ ออกไปเฉยๆอะ หัวนงหัวหน้าก็ไม่ได้บอก เพื่อนร่วมงานก็ไม่ได้บอก
这家伙又来了，
เพราะว่าใจลึกๆแล้วเนี่ย คุณโอเขาก็รู้สึกโกรธรุ่นพี่ที่เป็นรปภอยู่เหมือนกันนะว่า
为什么每次到关键时候他就会来啊？
ทำไมคุณรู้เหตุการณ์แบบนี้อยู่แล้ว แต่ถึงไม่บอกกัน ปล่อยให้คุณโอเข้ามาทำงานแบบเนี้ย แล้วปล่อยให้มาเจอเหตุการณ์แบบนี้แค่คนเดียวได้ยังไง
你他妈别回头看了，我求求你了！
คือถ้ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขาเนี่ย ใครจะรับผิดชอบ
就这还有闲工夫回头看？
ถ้าเขาเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย มันก็ไม่มีใครรับผิดชอบเนาะ
快跑吧，哥，
หลังจากที่เขาย้ายออกจากงานนี้ไป
小命要紧啊！
แล้วก็ไปสมัครงานอื่นเนี่ย
啊！
เหตุการณ์ทุกอย่างมันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นอีกแล้ว เออ และนี่ก็คือเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลที่คุณโอเขาได้ไปเจอมานะครับ
右边啊，
ตอนที่ไปเป็นรปภที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง แถวแถวย่านลาดพร้าว คือเรื่องนี้เนี่ย ถ้าจะบอกว่ามันเกินจริงไปไหมเนี่ย ผมก็สามารถบอกได้นะว่า เออ มันก็เกินจริงไป แต่ว่าถ้าถามเรื่องราวในเรื่องเนี่ยมันสนุกตื่นเต้นลุ้นน่ากลัวหรือเปล่าเนี่ย
左边啊，这边开始会有大量的村民啊，我们要注意一点。
ผมก็บอกได้อีกว่ามันน่ากลัว แล้วมันก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะสำหรับเรื่องนี้
这个到小屋里面来。
คือมันหักมุมมากๆเลยนะ ไอตอนแรกเนี่ยก็คิดว่า พี่ผู้ชายที่อยู่ห้อง สี่ศูนย์สี่ เนี่ยเป็นคนใช่ไหม แต่ปรากฏว่าทำไปทำมาสรุปไม่ใช่ ทั้งสี่คนที่ได้เจอมาเนี่ย ไม่มีใครเป็นคนเลย
这儿直接冲啊！
มีแต่เป็นผีเป็นวิญญาณด้วยกันทั้งนั้น
这个村民是可以防御的啊。
แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ฟังกันมาจนจบแล้วนะครับ คิดเห็นยังไงก็
躲到中间啊，
คอมเมนต์บอกกันหน่อย หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์น่ากลัวคล้ายๆกับคุณโอเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับ
按五十斤按鼠标左键啊。防御目前好像是有两种啊，
ผมชอบอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆทุกคนเลย
一种这种，
คอมเมนต์ไหนที่ผมได้อ่านแล้วเนี่ยผมก็จะรีบตอบกลับทุกคนเลยนะครับ
一种还有另外一种，另外一种那种横着。
的裸的。
แต่ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาใหม่แล้วชื่นชอบเรื่องราวที่น่ากลัวแบบนี้
两种都不是特别难，稍微注意点就行了。
ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันเอาไว้หน่อยนะครับ ไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับค่ำคืนนี้
这边的屋子里面是有那个安定药的啊。
ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านนะครับ